สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่งานถนนเทคโนโลยีครับหรือว่าเทคโนโลยี Street วันนี้ เราจะมาดูการประกอบหุ่นยนต์นะครับ แบบ professional นี่คือการประกอบหุ่นยนต์แบบ professional นะครับ
ของนักเรียนม.ปลายครับผม
ครับผมเป็นแบบอัจฉริยะมากครับ
มีหลวงพี่ด้วยครับ
สวัสดีครับ เอ้า ไม่มีผู้ว่าเหรอครับเนี่ย สวัสดีครับ
ใครเล่นเนี่ย
สวัสดีครับ
นิมนต์ค่ะนิมนต์
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าหลวงพี่กำลังประกอบอะไรอยู่ครับ
กูต้องการหัวคน
เป็นหุ่นยนต์อะไรครับ เป็นหุ่นยนต์อะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ มันทำอะไรได้ครับเนี่ย
มันสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้ครับ
ร้านคุกกี้เนี่ยเจ้าของร้าน
ร้านคุกกี้เหรอครับ
ผลิตตรงไหนผลิตตรงไหน
อ๋ออยู่ตรงไหนเนี่ย แล้วมันจะใช้ยังไงครับมันวิ่งไงมันวิ่งอย่างนี้
อย่าไปโดนเลยคุณบอยครับไร้สาระไปด้านนู้นดีกว่า
ไปนู้นดีกว่าครับดูนู้นนะครับ นี่ครับดูครับ ดูการประกอบหุ่นยนต์ครับ Transformer 4
ดูหัวครับ
Transformer ครับสวัสดีครับคุณ professional ไม่ทราบว่าคุณกำลังสร้างหุ่นยนต์อะไรครับเนี่ยโอ้โหดูมันโซ่ด้วย มีล้อไหม
มันมีอาวุธด้วยครับ
เรื่องของมึงครับ แล้วนี่มันคือตัวอะไรครับเนี่ยมันดูแปลกๆครับลูก
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์อะไรครับเนี่ย
หุ่นยนต์ของ มึงเอาออกได้ไหม
เดี๋ยวมึงบ้าป่ะครับเนี่ย
มึงเอาออกเหรอครับคิมเอ้ย
โอ้ยไอ้ต๊อบไอ้ต๊อบปัดหัก
นี่คือผลงานที่ภูมิใจ
โอ้โหอะไรเนี่ย
กูลำบากแค่ไหนกว่ากูจะทำเสร็จ
ชื่อมันชื่อว่า
ต๊อบเล่นอะไรเนี่ย
อะไร เครื่องอะไร
ชื่ออะไรครับ
มา
ปั้นจันปั้นจัน
มาเดเป้รู้สึกว่าไอ้
คิมเอานี่ออก
ไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้จะมีรู้สึกจะมีสาระที่สุดแล้วในกลุ่มนี้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เท่เท่คุยเลย
มือดิ
เอาทำไมอ่ะเอาออก
นี่
เอาไม่ทราบว่ามันคือหุ่นยนต์ครับเนี่ย
มันคือหุ่นยนต์มาเดเปค่ะ
กูกำลังหา
ใช้อะไรนะครับ
ใช้ยกไอ้นี่ขึ้นมาไงคะ
ไว้ลูกกินข้าว
อย่าดึงค่ะ
กูเมื่อยนะครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วผลงานเดียว
กูเมื่อยนะครับ กูเมื่อยนะครับ
นี่คือ professional ในการประกอบหุ่นยนต์นะครับ
เรื่องเขาครับ
มันรู้ตัวอะไรครับเนี่ยมันรู้ตัวอะไร เอ๊ะอันนั้นคือตัวอะไรครับ
กูจะชมแล้วว่ามีสาระ โอ้ถือถ่ายบอลไว้ เขาถ่ายวิดีโอ
อ้าวอัดวิดีโอเมื่อกี้
คือลูกซองครับ
อัดวิดีโอเหรอ
อ่ะฮะ ลูกซองทำอะไรได้อะ ลูกซองทำอะไรได้
มันก็ต้องอยู่กับแม่ซองครับ
อ่ะเอาไป เอาไปเลยเอาไปเลยไร้สาระไปแล้ว